สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูกุ้งนะคะ ห้องเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ครูกุ้งจะพาเด็กๆไปเรียนเรื่องอักษรเสียงกลาง อักษรกลาง อักษรสูง อักษรต่ำนะคะ แล้วก็การผันวรรณยุกต์นะคะ วันนี้นะคะเด็กๆเอาเล่มสีแดงขึ้นมานะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ เมื่อเด็กๆเอาเล่มสีแดงขึ้นมาแล้วนะคะ เด็กๆเปิดไปหน้า 164 เลยนะคะ หน้า 164 นะคะ เด็กๆจะทำอะไรก็คือหน้า 164 เด็กๆจะต้องเขียนคำให้ถูกต้องนะคะ ว่าคำในแต่ละคำนั้นสามารถผันเสียงอะไรได้บ้างนะคะ ถ้าเกิดใครที่ดูในคลิปเมื่อวานนะคะ เด็กๆจะรู้ว่าอักษรแต่ละอักษรนั้นนะคะ สามารถผันอยู่ในเสียงใดได้บ้างนะคะ ซึ่งถ้าบางคนไม่เข้าใจนะคะ เด็กๆก็จะทำหน้า 164 ผิดนะคะ ถ้าสมมติคุณครูดูแล้วเด็กๆทำไม่ถูกนะคะ แปลว่าเด็กๆยังไม่ได้ทำความเข้าใจหรือดูคลิปวิดีโอที่ครูกุ้งให้ดูเมื่อวาน อย่างเช่น เด็กๆลองดูนะคะ อักษรเสียงกลางนะคะ ผันได้กี่เสียง มีพยัญชนะกอไก่จอจานดอเด็กดอชฎาตอประตักใบไม้ปอปลาออ่าง อันนี้อักษรเสียงกลางนะคะ จะผันได้ครบ 5 เสียงเลยนะคะ ก็จะมีคำว่าเด็กๆดูในหน้านี้ประกอบเลยนะคะ นี่เด็กๆจะทำหน้าเดียววันนี้ นี่ทำหน้านี้หน้าเดียว หน้า 164 แต่คราวนี้เด็กๆต้องมาแบ่งก่อนว่า ขอไข่อยู่ในอักษรเสียงอะไรครูกุ้งทวนให้ดูนะ ขอไข่อยู่ในอักษรเสียงสูงค่ะ สูง ขอไข่ไม่มีในนี้นะคะ นี่อักษรเสียงสูง ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันมี 11 ตัว ขอไข่อยู่ในอักษรเสียงสูง คำว่าขา นะคะ ต่อไปค่ะ อักษรเสียงต่ำนะคะ เมื่อวานครูเอาอักษรเสียงต่ำเดี่ยวมาให้เด็กๆดูใช่ไหมคะ เทคนิคในการจำก็คืองูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโล ก็จะมี10ตัวนะคะอันนี้คือต่ำเดี่ยว แล้วอีกชุดหนึ่งก็คือต่ำคู่ เด็กๆเวลาเด็กๆจำพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ อันนี้ก็จะมีกี่ตัวคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14กับ10เป็นอักษรเสียงต่ำมีทั้งหมด24ตัวเห็นไหมคะ นี่เลยลูกคอควายคอคนคอระฆังชอช้างซอโซ่ดอชดาทอผู้เฒ่า ทอนางมุนโททอทงทอทหารฟอฟันฟอพอพานฟอสำเภาฮอนกฮูก ยังไม่หมดงองูยอผู้หญิงนอเนนนอหนูมอม้ายอรักยอยักษ์รอเรือรอลิงวอแหวนแล้วก็รอจุฬาโหเยอะมากเลยนะคะแต่เวลาเด็กๆจำเด็กๆจำอักษรกลางกับสูง ที่เหลือจะเป็นอักษรต่ำนะคะในอักษรต่ำมันก็จะ มีต่ำเดี่ยวกับต่ำคู่ ตรงนี้เด็กๆไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่า อันนี้ป.1 ก็ให้รู้ไว้เนาะนะคะให้รู้ไว้ใช่ว่า รู้ไว้เป็นพื้นฐานนะคะเดี๋ยวระดับป.2 ป.3 ขึ้นไปมันก็ เด็กๆก็จะสามารถจำได้นั่นเองนะคะ คราวนี้เด็กๆเรามาดู คำว่าขาขอไข่อยู่ในอักษรเสียง สูงนะคะ มุ้งอยู่ในอักษรเสียง ต่ำ เกากอไก่อยู่ในอักษรเสียง อักษรกลาง ค่ะ ต่อไปค่ะหอย หอหีบ หอหีบอยู่ในอักษรเสียงอะไรลูก หอหีบหอหีบ ใครตอบครูกุ้งได้หอหีบ หอหีบกุ้งดูก่อนนะบางทีครูกุ้งก็ จำยังไม่ค่อยได้ ครูกุ้งก็ต้องใช้ เทคนิคการเปิดในเล่มเนี่ยครูกุ้งก็ดูในเล่มแดง <laughs> นะคะ หอหีบอยู่ในอักษรสูงค่ะสูง ครูกุ้งจำได้อักษรกลางไก่จีเด็กตายเด็กตายมันปากองคล่องมากเลยลูก อักษรเสียงกลางผันได้ครบทุกเสียงเลยนะคะ คอควายล่ะลูก ต่ำคอควายต่ำ คอควายอยู่ในอักษรเสียงต่ำอักษรต่ำ ผันได้3เสียง ต่อไปค่ะ ตออุมอตุม ตุมอยู่ในอักษรเสียงอะไรคะตุมอักษรอะไรลูก ตอเต่า ตอเต่าตอเต่า กลางแน่นอนชอช้างชออนชอดูพยัญชนะนะลูกชอช้าง ชอช้างอยู่ในต่ำนะคะ ปา อักษรกลางและ พึ่ง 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 ผอพึ่ง ผอพึ่งอยู่ในอักษรเสียงสูง ผอพึ่งเนาะ อักษรสูงนะคะ สูง เพราะฉะนั้นแบบฝึกหัดวันนี้นะคะ ให้เด็กๆแยก พยัญชนะ ว่าแต่ละคำอยู่ในอักษร ใด และก็ต้องผัน ให้ถูก เสียงด้วยนะคะ ไม่ได้ผันทุกตัวนะ ไม่ได้ผันทุกช่อง เช่น คำว่าขาใช่ไหมคะ ผันได้กี่เสียงลูก อักษรสูง ผันได้3เสียงก็คือเสียงเอก เสียงโท แล้วก็เสียงจัตวา อักษรเสียง อักษรกลางเนี่ย ข้อ3เนี่ยผันได้ครบทุกเสียงเลยลูก นะคะ กากะเกาเก่าเก้าเก้าเก่า อักษรเสียงกลางเท่านั้นนะคะ ผันได้5เสียง ส่วนอักษรเสียงต่ำ อักษรเสียงต่ำ เช่นคำว่ามุง มออูงอมุง ถ้าเป็นอักษรเสียงต่ำนะคะ เด็กๆ อักษรต่ำ เขาจะผันได้ กี่เสียง 3เสียง ก็คือเสียง สามัญ เสียงโท แล้วก็เสียงตรีนะคะ เด็กๆ เด็กๆต้องดูดีๆ นะคะ ดูดีๆนะคะ ถึงจะเขียนลงให้ผู้ปกครองช่วยดูด้วยนะคะ ให้ผู้ปกครองช่วยดูด้วยนะคะ ที่จริงบางอันก็จะมีเฉลยนะคะ มันจะมีเล่มเฉลยเล็กๆ ไปด้วยนะคะ เด็กๆลองทำดูก่อนนะคะ ถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวครูกุ้งก็จะเฉลยให้เด็กๆดูนะว่าที่เด็กๆทำถูกไหมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ งานก็มีหน้าเดียวนะคะ แต่จะยุ่งยากซับซ้อนนิดหน่อยนะคะ ไม่ยากเกินความสามารถของเด็กๆหรือท่านผู้ปกครองนะคะ ยังไงก็ฝากงานไว้หน้าเดียวนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ